กับผมอดิศรเพียงเกษครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณากฎหมายลูกกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติ เรื่องบัตรสองใบครับ แต่ให้ใช้คนละเบอร์สสเขตกับสสบัญชีรายชื่อต่างเบอร์กัน ท่านผู้ชมครับ ผมตั้งสติตั้งนาน ว่าบัตรสองใบแต่คนละเบอร์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรต่อพี่น้องประชาชน นอกจากสร้างความสับสน ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์พี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในอนาคต เขาจะคิดยังไง สิ่งง่ายๆทำไมไม่ทำ คณะกรรมาธิการชุดนี้ ส่วนมากเป็นวุฒิสมาชิกซึ่งมาจากการลากตั้ง ของคณะคสช.และพรรครัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐจับมือกัน จับมือกันเพื่อให้บัตรสองใบมีคนละเบอร์ มันจุดประสงค์อะไรกลัวอะไรครับ ประชาชนได้ง่ายๆบัตร เลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อสสเขตเบอร์เดียวกันเนี่ย มันไปขัดอะไรของพวกคุณ การเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในรัฐสภา ต้องทำให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเข้าใจง่ายๆไม่ใช่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ผมในฐานะโฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรขอคัดค้านมติของคณะกรรมาธิการซึ่งลงไปเมื่อวานนี้ครับเรียกร้องให้มีการประชุมรัฐสภาเมื่อไหร่ให้มีบัตรใบเดียวเบอร์เดียวเรียกร้องสมาชิกรัฐสภาทุกท่านให้เห็นแก่ประโยชน์ของทุกฝ่าย ที่จะได้จากบัตรเบอร์เดียวไม่ใช่บัตรคนละเบอร์อย่างเช่นปัจจุบัน ผมฝากกรอนไปหาพวกนี้นะครับพวกที่ลงมติที่บอกว่าบัตรสองใบคนละเบอร์นะครับ ง่ายไม่เอา เผือกเอาที่มันยาก บัตรต่างเบอร์นั้นลำบากแก่ทุกฝ่าย บัตรเบอร์เดียวประชาชนสะดวกสบาย ใหญ่ทำง่ายให้มันยากพวกกากเดน ง่ายไม่เอาเผือกเอาที่มันยาก บัตรต่างเบอร์นั้นลำบากแก่ทุกฝ่าย บัตรเบอร์เดียวประชาชนสะดวกสบาย ใหญ่ทำง่ายให้มันยากพวกกากเดน ผมขอ สนับสนุนพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคนะครับ ทราบข่าวว่าได้คะแนนจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยแต่เราแพ้โหวตในคณะกรรมาธิการวิสามัญแต่ในที่ประชุมรัฐสภาผมยังหวังยังหวังว่าบัตรเบอร์เดียวจะชนะในที่สุดครับ วุฒิสมาชิกท่านต้องไปตั้งสติพรรคพลังประชารัฐท่านต้องไปตั้งสติแล้วท่านลงมติโดยมีมายาคติมีอคติทำไมการเป็นตัวแทนของประชาชนอย่ามีอคติครับทำอะไรให้มันง่ายๆอย่าทำเป็นเรื่องยาก อย่าทำเป็นเรื่องยากไอ้พวกกากเด่น